สวัสดีจ้า ได้เวลาอีกแล้วจ้า เวลาอันหอมหวาน หญ้าสดๆ ทางพุ่นก็ลุยอยู่พุ่นจ้า นี่ก็ลุยอยู่นี่ พุ่นก็ลุยอยู่ทางพุ่นจ้า แซ่บบ่จ้า กินนำแน่ได้บ่ <laughs> กินนำแน่ ยำอยู่กวมกวมนี่ นี่ล่ะโตช็อตเด็ดนี่ล่ะ แผนกอัว อัวหน้าด่าง พุ่น เสียงมาแล้วพุ่น โตป่วนเฮาก็มาแล้วคือกัน เข้าซองตั้งหน้าตั้งตากินจ้า ให้เฟี้ยงทุกมื้อนี่ ถ้าเป็นแบบว่าปฏิเสธเด้ พากันปฏิเสธ จ้า มาแล้วจ้า พุ่นจ้า โตป่วนดาวล้านดวงพุ่น มาแล้ว มาหากันแล้ว มันบ่ยังไปหากันแล้ว น้องกับพี่เจอกันแล้ว พี่มาหาใคร มาหาน้อง
พี่เพิ่งนอนตื่น
อ๋อ พี่เพิ่งนอนตื่น ไม่มาดูแลน้องเลย พี่เพิ่งตื่นนะ
ทำไมมันเป็นสีดำๆ อ่ะ
น้องไปเดินไปกินเนี่ยหม้อหนึ่งพุ่น
โอ้ยเนี่ย
พุ่นหม้อหนึ่งดำๆ พุ่น เออ หม้อดำๆ พุ่น น้องไปมุดอยู่พุ่น บอกน้องพุ่นน่ะ
ถามมันเบิ่ง
อย่าไปมุดอีกเด้อ ปากสิดำ มาบอกน้องได้ล่ะ
เย้ จะหอม
มันจะหอมกว่าฟาง เอา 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 เหลือไปหยิบพับ น้องมันดื้อบ่มื้อนี้
ไม่ดื้อ
ข้าวฟ่างดื้อบ่
ไม่ กลัว
เอาน้องไปแอบกินอีกแล้ว
จะไปกินของอ้าย
น้องไปแอบกินของอ้ายอีกแล้ว
เอ้ย ไปโรงเรียนไหมวันนี้ ได้ไปโรงเรียน
น้องไปแอบกินของอ้าย
อยู่ไส
นี่แหม
เอ้า น้องผู้ใดไปแอบกิน
น้อง ว้า
น้องเขาว่างสิไปแอบกิน
ไม่ได้ทำ
ฮะ
ผู้น้อยนู่น
น้องเขาฟ้าไปแอบกิน เออ แอบกินของไผล่ะ
จัดการจั่งใด เขาจะจัดการจั่งใดดี
ไม่ มันเป็นน้อง
เออ มันเป็นน้องหนู หนูบ่จัดการมันบ่
ไม่ มันโตเล็กนิดเดียว พี่เขามันโตใหญ่
จัดการแบบนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ จะตาย
มันจะตาย
เอา นี่แหม่น้องดื้อแหม่ไปกินอาหญ้าอ้ายพุ้นน่ะ
ไม่ กินกะซ่าง
กินกะซ่าง ว่ามันกินรถบ่ โอเค
แม่บอกว่าบ่เทกินกะซ่าง
กินกะซ่าง ปล่อยมันกินรถมันบ่
ใช่